สบายดีสาวจัน แม่นเจ้าอยู่บ่นี่
เออ
แม่นแล้วเนาะ
แม่น
คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมื้อนี้เฮือนซานเจ้า ป้าเพิ่นม้างเรียบร้อย
ม้างแล้ว
ม้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องผัวอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่อยู่ด้วย
อ๋ออยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยใช้ใช้ใช้ คืออยู่ตะลุ่มตะล่างพุ่นแท้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้มน้อย
บ่ได้เพิ่นกินนี่
อ๋
บ่ได้เพิ่นเฮ็ด
อผู้
น้อย
ส
กินนี่
น้อยด้วย
สบายดี
สบายดี
บ่มีเฮือนครัวนี่
กำลังแกงหน่อไม้ขั้นใดเพิ่นก็ขั้นใดแบบ อันนี้คือเก่าพี่น้องคือบ่เฮ็ดเป็นขั้นจับเจือแน่ให้กลัวไก่เต้นขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย อ่ะเนาะพี่น้องเนาะกับ มาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่าอยู่สวนอ้อยสวนมันเนาะ อ่าตั้งแต่โดนหน้าบ่จันกับบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งทางครอบครัวของ สาวจันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะสาวจันกั้งโกบ <laughs> ป้าแม่นอยู่บ่เด้เฮือนเรานี่พี่น้องเอ้ยเนาะคือเป็นรูปโสมไม้บาดนี่ อ่าต้น มันก็ถือว่าใหญ่บัดนี้เนาะมืดอื้อคือพี่น้องเอ้ย ป้าโตงามขนาดว่าซั่นเนาะ ไปเสยเนาะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตล่าสุดเนาะอ่าเฮือนสาวจันเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเด้การอยู่การกิน การรับการนอนของเราเนาะ อ่าพี่พี่น้องเอ้ยนั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่เนาะ <laughs> สบายดี สบายดีสาวจัน แม่นเจ้าอยู่บ่นี่
เออ
แม่นแล้วเนาะ
แม่น
คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมื้อนี้เฮือนซานเจ้า ป้าเพิ่นม้างเรียบร้อย
ม้างแล้ว
ม้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าโตเดือแต่โค้งอันนี้บาดนี้ ม้างแต่เฮิงเติบแล้วบ่นี่
ได้ละสามสี่มือ
โอ้ได้สามสี่มื้อแล้ว
อืม
อ๋อเฮ็ดหลังใหม่บาดนี้พี่น้องเอ้ยเน้นนาถาวร เนาะคักอีหลีบาดนี้ บ่ พากันเฮ็ดหยังอยู่อันนี้เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่เจ้าน่ะ มาแต่ไสเจ้าน่ะ
มาแต่ตักน้ำอยู่ห้วยนั่นแหละอาบน้ำ
มาแต่ตักน้ำ
อืม
ป้าใช้ใช้อันนี้บ่อัน <laughs> อ่าอันนี้บ่น้ำกิน
เออนี่แหละ
อ๋อไปเฮ็ดไป
น้ำแต่ห้วยนั่นแหละ
ใช้คือมุกคือห่อคักแท้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เพิ่น
อองเอากระเป๋า
เฮ็ดกระเป๋าออง
เออ
อองเอาน้ำ
เออ
น้ำมันอยู่ไสเอาเอาน้ำหยังมา
อยู่ห้วยพุ่นน่ะ
ตักน้ำห้วยมากิน
อืม
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย เออเป็นนี่ใดแล้วข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้าเนาะลูกผัวอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่อยู่ด้วย
อ๋ออยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยใช้ใช้ใช้ คืออยู่ตะลุ่มตะล่างพุ่นแท้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้มน้อย
บ่ได้เพิ่นกินนี่
อ่าผู้
บ่ได้เพิ่นเฮ็ด
น้อย
ส
กินนี่
น้อยด้วย
สบายดี
สบายดี
บ่มีเฮือนครัวนี่
กำลังแกงหน่อไม้
ด้วย
ใช้ใช่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเข้าไปเบิ่งก่อน <laughs> อ่าเบิ่งเฮือนเจ้าบ่นี่ เฮ็ดบ่อนเฮ็ดไม้นี่พี่น้องเอ้ย อ่าผู้มีวงที่นอนหมอนมุ้งคักกะลีบัดนี้เนาะ อ่าเน้นนาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเรื่องผ้าเรื่องฝนบัดนี้เนาะ โอ้ข้าวของเพิ่นก็เก็บเป็นระบบระเบียบ มี อ่าทางใส่ข้าวใส่หยังเก็บไว้คักแน่ไอ้ดีพี่น้องไอ้บาดนี้เนาะคืองามแท้เฮือนบาดนี้สาวจัน
ขอบใจ
<laughs> โอ้ใส่ลูกอันนี้บ่ลูกบ่
เออลูกชายสองคน
สบายดีอยู่บ่ครับ หนุ่มมือเออสบายดีบักบักละ สบายดี
สวัสดี
อ่าอากี้บ่อากี้บ่หนุ่มมือนี่
สวัสดี
<laughs> เอ อโดยพี่น้องเอ้ยเนาะงามขึ้นตัวนี่เนาะสาวจันนี่พี่น้องเอ้ย
ลูกสาวเมื่ออยู่เพื่อนไม่เท่า
อืมเนาะเพิ่นมั่งไม่มั่งไม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งกันแกงหน่อไม้น้ำผัวเจ้าก่อนเพิ่นเฮ็ดกินแกงหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ เออ ใส่ <laughs> ป้าพี่ของไฟจุ มันต่ำเนาะเฮือนเจ้ามันต่ำ
เลย
โอ้พี่น้องคือโบเฮ็ดอันอีกหลังหนึงบ่อนจูไฟนี่ <laughs> เบิ่งอยู่หั่นไข่เบิ่งอยู่ โอ้ยหายังบ่พดซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้กินง่ายอยู่บ่ว่าสิกินน้ำอยู่นี่ <laughs> อ่าพากันเฮ็ดหยังอยู่อ้ายช่วงนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อช่วงนี้
อืมอันมันแล้วบ่แหละเนาะ
อืม
สวนมันสวนหยังก็แล้วบ่แหละ
แล้วแหละ
เป็นนี่ได้ข้าวน้ำซ้ำปลายังมีกินอยู่บ่
สิหมดแล้ว
สิหมดแล้ว
โดย
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
ข้าวตัวอ้ายให้
เอ่อสิเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะกินเนาะอืมโตโตพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลุกจักมื้อแล้วอ้ายอันนี้เฮือนเจ้านี่
ได้แล้วสิบมื้อ
ได้สิบมื้อแล้วถามสาวจันเมื่อกี้นี่ว่า สองสาม มื้อ <laughs> โอ้ยสาวจันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อจักได้ไรพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้มุงจู้ไฟเนาะ อ่าเป็นกระย่างกันบ่โทมันก็ฮ้อนบ่โทแล้วอยู่เทิงพุ่นเนาะ
ไม่ใช่แต่ฉัน
อื
อุ้ย
มโธ่พี่น้องเอ้ย เออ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 เน้นนาเน้นนาเฮ็ดเองบ่เจ้าเฮ็ดเองบ่เฮือน
โดย
อ่าเฮ็ดเองเลย คักอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสังกะสงกะสีเจ้าอันซื้อ
เฮ็ดเองแล้วบ่มีเงิน
ในไสอันนี้ เจ้าไปซื้อเอาข้างนอกพุ่นบ่ สังกะสีนี่นะ
โดยโดย
อืมไปซื้อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เออก็คักอยู่เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจู้ไฟมันต่ำเนาะ
มันบ่มีเงินใหม่
บ่ <laughs> ยังบ่ได้กินข้าวบ่นี่
ยัง
อ่าต่อ
ยัง กินแต่หน่อไม้และข้าวบ่มี
เอ
หมดแล้วข้าว
อ ข้าวบ่มีว่ากินแต่หน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แกงกินละลาทรมานแหละ
ข้าวเอามาให้ตอนนั้นห้าหกสอบพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดไว้ขนาดว่าซั่นเนาะ <laughs> เออจักเดือนแล้วอันสาวจันอันที่ทางพวกข่อยมาหาเจ้านี่จักเดือนแล้วนี่ เฮิงเติบหรือบ่
เพิ่มเติบแล้ว
อืม เออขึ้นเบิ่งอยู่ขึ้นเบิ่งอยู่เฮือนเจ้าพุ่นขึ้นไปเบิ่งในภาพว่าจันขึ้นเบิ่งใน ผู้คันใดเพิ่นก็คันใดแบบอันนี้คือเก่าพี่น้องคือบ่เฮ็ดเป็นขั้นจับเจือแน่ให้กลัวไก่เต้นขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย อ่าตัวเพิ่นซับกระพากใส่เนาะเมียจะขึ้นไปนั่งทางเทิงเด้อเมียเนาะมันไหม้ก้นได้พี่น้องเอ้ยมันอูดอยู่ข้างลุ่มพู้นเนาะไฟอ่าเป็นนี่ไดแล้วหวดเข่าหวดน้ำเจ้าเบิ่งอยู่หั่นน่ะหวดเข่าคือไหม้แท้พี่น้องเอ้ยเนาะไปอันไปหนึ่งได้ได้มันไหม้ข้างในแท้หวดเข่านี่บ่
ไม่เอ้ย
<laughs> อ่าโตพี่น้องเอ้ยเออพากันนอนอยู่นี่สี่คนบ่ลูกสองเนาะ
ลูกสาวเมื่ออยู่เฮือนแม่แม่เฒ่าเด้
อืมอยู่เพิ่นไม่เฒ่าพุ่นลูกสาว ไปอยู่น้ำเพิ่นเลยบ่อ๋อโดยบ่ได้มาเยี่ยมมายามแม่บ่
บ่มันยังบ่ทันเติม
อืมโดย
ลูกสาว
<laughs> เออไปหาหน่อไม้มาแกงเนาะ
เออ
ไปไกลอยู่บ่หาหน่อไม้ไกลอยู่บ่
ไกลเอ้ย
อืมโดย
แต่ห้วยพุ่นน่ะแต่ห้วยพุ่นตักน้ำพุ่น
แต่ห้วยก็ไกลพุ่นเนาะป้าต่ำๆต่ำๆอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าไปยันมันเด้อบักหำเด้อ
เฮ็ดต่ำๆแล้วบ่มีบ่มีไม้เด้
อืมเอาอันนี้เอาสังกะสีเอา
เสาก็บ่มีเบิ่งเสาก็แบบนี้
เออเอาเอาแบบซี่เลยเสาเฮือนเพิ่นกะจับ
แต่เก่าเจ้าเห็นนั่นแหละ
อืมซ้ำอ่าจับมาใส่เนาะอ่าเป็นมีปีกไม้ปีกหยังก็จับมาใส่อันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ก็เน้นอยู่ได้คักอยู่บ่ต้องบ่ต้องย่านลมพัดไปบัดนี้เนาะคักอยู่
เจ้าจะไปตัดทางใดบ่มีเสาอะ
<laughs> เอ่อใส่ข้าวน้ำซ้ำปลาเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
อืม
อ้าวพี่น้องเฮ็ดนี่ได้บัดนี้
อยู่แต่ทอนหน่อไม้
ข้าวเบิดแบบนี้แล้วสิเฮ็ดนี่ได้บัดนี้สิกินหยังบัดนี้
<laughs> อยู่ท้องเป้าแหละ
อยู่ทางเป้าบอกละบ่สิกินใช้เจ้าบัดนี้ข้าวเบิดเลยอ่าไปหาหน่อไม้ขายไปหาซื้อเอาแล้วบ่เนาะบ่
ขายกับเขาบ่ได้ชื่อ
เขาบ่ซื้อ
มันได้ มันได้หน่อไม้ลายแล้ว
อืมหน่อไม้มันหลายเนาะอ่าคนขายก็หลายเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อบัดนี้อืม <laughs> เออโดยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีไผมาดินนำบ่
บ่
ยังบ่เห็นไผมาอยู่โอ้บ่จันคนแรกได้มาหานี่เนาะแม่นบ่
อืม
ข่อยก็บ่จันคือกันเด้อจื้อได้อยู่บ่จื้อข่อยได้อยู่บ่นี่
อืม
บ่จื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยว้ายเนาะบ่จื้อกันละบัดนี้
เจอแล้วจะมาชุดก่อน
เออจื้อมาแต่เฮิงๆเนี่ยเนาะอันเป็นจุกเป็นจิกอันนั้นมีหยังอันน่ะเทิงหัวเจ้า
นั่นนะเครื่องเครื่องหาดอะไรเครื่องนุ่งอะไร
อืมเก็บไว้เนาะ
เก็บไว้
อ่าโตพี่น้องเป็นระเบียบเป็นระเบียบอยู่เนาะ <laughs> เออเป็นจุกเป็นอันนั้นไว้อันนี้บนบนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ตัวนี้
เออ
ถ้วยเป็นถ้วยเป็นบ่วงเป็นครกเป็นสากอยู่นี่เนาะกินน้ำนะกินน้ำในใส่จันจะว่ากินนี่
น้ำห้วย
กินน้ำห้วย
เออ
อ่ามันสะอาดอยู่บ่บัดนี้เนาะบ่
บ่มีสะอาดแล้วก็น้ำห้วย
เออ
กินบ่มีเงิน
มันบ่มีมันบ่มีเงินซื้อเนาะ
เออบ่มีเงินซื้
อ้ายพี่น้องเอ้ย สวนมันเจ้าบ่อันนี้
บ่ห้องน้อง
ของน้องเพิ่นนี้ของน้องของผัวนี้ อืมงามซ้ำเนาะมาสุดก่อนนั่นยังบ่ท่วมฮอดหัวบัดนี้เราท่วมหัวแล้ว เนาะบักคำ <laughs> ชื่อนี่ใดก็ลูกเจ้านี่ลืม
ซื้อนี่ ซื้อตะกวง
ตะกวง
อืม
ตะกวง
เออ
เท่าตะกวงอันนี้เลย
อันเนี้ย บาเชน
บาเซน
อืม
อันผู้เป็นผู้สาวอันนี้
สาวไว
สบาย
สาวไว
สบาย
อืม
โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้น้องๆเพิ่นมาดินน้ำบ่
อืม
เออเวลากลางคืนมานี่อัน มันบ่มีประตูไปซี่ก็เอาหยังอันนี้ปิดอันนี้
ไม่ไปถือจะเอาแพน
อ่า เอาแพนี่บ่ดึงลงมาเบิ่งอยู่ครับคำ ดึงมาอัดอัดปิดเบิ่งอยู่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยป๊าดพรีเมียมขนาดนั้นประตูเพิ่นเนาะ อ่านี่ นี่ อ่าพอได้ขังกลางค่ำกลางคืนเนาะ อ่าตัวเอาเอาเอาไว้ก่อนบังคับเอาไว้บัดนี้ <laughs> เออเออเอานิบขึ้นไว้ก่อนเนาะ โอ้เราก็ซื้อสังกะสีใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแสดงว่าผัวเพิ่นนี่ก็ อ่าเก่งพอสมควรอยู่เนาะเราก็ได้ เออโดยโดยโดย เอออันนี้ก็เฮ็ดพี่เด้อบาดนี้เด้อ
นี่ เขา ขอกินมี
ขอกินมี
เออ
บ่ไผไผขอกินมีบักใด
นี่
หมอนี่บ่
บักฮัมนี่
อยากกินมี
เออ
ยังบ่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้
บ่
เอาเอาเอาตีนนะบ่ครับ
โดย บ่าวบ่าวบ่าวมาแล้วเขาจะขอเงินนั่นแหละ
อืมขอเงิน
อืมขอเงิน
เงินบ่มีแล้วเงินเนาะมีนี่มีอยู่มี เนาะ ผู้อยู่รถว่าจันทร์พุ่นแล้วเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาเดี๋ยวสิแบ่งให้กินอีกเด้อ เนาะ เอามานึ่งสู่ลูกกิน
เออ
เจ้าไปกินมื้อมื้อเดียวจะคาบคือเบิดไวแท้ข้าวเจ้า
โอ้ยลูกน้อยหันมันมาแต่นี่มันกินมันมาแต่พุ่นมันกิน
เอ
ลูกน้อย
อโดยมาอันลูกสาวอันบ่
อืม ลูกสาวหันบริมามันอยู่นำแม่เฒ่าลูกชายสองคนนี่มันมาแต่เล่นแล้วมันกิน
อืม อืม
มันมาแต่กงป่ามันไปยิงนกแล้วมันกิน
บ่ กำลังกินข้าวเนาะ
เออกำลังกินข้าวแล้ว
อืมเบิดไว้บัดนี้
หมดไว้
<laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาไปขายบ่
ลูกน้อยค่ะ บอ
บ่ได้เอาเนาะ
บอ
อ่ามีแต่กินอย่างเดียวเนาะ
อืม
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย เอ่อห่าน กินควันกุ้มๆอยู่ข้างลุ่มบ่แม่นไผไม่หม้อเจ้าได้ไปจัก
บ่
บ่
เพิ่นเผาอยู่
อื มโดยไปซั่นเนาะบ่เว้าหลายเดี๋ยวบ่จันสิแวงข้าวแวงอันของอยู่ของกินไว้ให้นำอีกเด้อ เนาะ ไปไปเอาอยู่รถของบ่จันผู้ใดบ่กละ
อัน
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเวลาซุมเจ้าอาบน้ำอาบอยู่ไสซะนี่
อาบอยู่ห้วยพุ่นแหละ
ไปอาบอยู่ห้วยพู
เออ
อ๋อ
ตักเลยอาบเลย
เออ <laughs> เออหาอาบอยู่พุ่นเนาะป้าผู้พี่น้องลุกคักขนาดอัน
มีน้ำเด้
ไผเราระวังมันไหม้เฮือนเด้อเฮือนต่ำซ้ำเนาะ อ่าโต อัน เครื่องปลูกของพังน้ำมันนี่เนี่ยแม่นชุมเจ้าปลูกเองบ่ โอ้เป็นแนนว่า มักอื้อเนาะมักแตง โอ้พี่น้องกำลังขึ้นเป็นเพียกอยู่ทางนี้เนาะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ โอ้เฮ็ดได้ซะข้าวก็กินก็เบิดบาดนี้สิเอาข้าวมาแต่ไสสู่ลูกกิน <laughs> บ่ อ่า บ่มีไผแหละ อยู่รถ เหมือนคนลักไปเบิดแล้วบ่จัก เนาะ ไปซะไปเอาไปเนาะบักหำไป อืมพี่น้องเอ้ย เออ นี่แหละเฮือนซานบ้านซองเราล่าสุดพี่น้องเอ้ยเนาะอัปเดตล่าสุดสาวจันกั้งโกบ อ่าแล้วเพิ่นก็ ข้าวน้ำซ้ำปลาเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่า เอ่อพากันมาตั้งแต่ เอ่อมันเพิ่นยังบ่ทันได้ปรุงเนาะ บัดนี้มืดอื้อคือพี่น้องเอ้ย อ้าโต อ่าแวะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าการเป็นอยู่ของลาว เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะเราบริหารจัดการครอบครัวเราแนวใด มามื้อนี้ก็เห็นความแตกต่างอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ได้ อ่า สร้างที่พักพิงใหม่เนาะถือว่าแน่นหนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ ทางว่าเสียงเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเฒ่าว่าเตียงเพิ่นจักไปทางใดแหละเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวสิแบ่ง ของกินให้เนาะเป็นถุงยางชีพนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีมาม่าปลากระป๋อง อ่าขนมนมเนย เนาะให้เพิ่นเมื่อกิน เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อสาวจัน นี่ มีบ่หมักพริกเจ้า
บ่
มีแต่บ่มีเลยเจ้าเนาะ เบิดเลย
เออ
จักเบิดบ่เบิดเนาะ
หมดแล้ว
อ่าโดยเอาเอาเอา
เอาละลูกเอ้ย
เออเอาเอาพากันเอาเมื่อให้ลูกกินเด้อ นี่ข้าวพร้อมมื้อหนึ่งเนาะ เอาสามถุงให้เจ้ามื้อนี้เด้อ เออโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ไป เอาอันนี้บ่ต้องต้มเด้อไข่ ไข่มันต้มเรียบร้อยแล้วเอาเมื่อเมื่อกินเนาะ อืมโดยโดยโดย ขอบใจอยู่ขอบใจเป็นบ่ ขอบใจกับขอบเบื้องหน้ากันเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อเลยนี่เนาะ บ่ โอ้ เอาจังซั่นเดี๋ยวมื้อหน้าบ่จันสิมาดินน้ำใหม่เด้อ
เออ
เมื่อป้าได้บัดนี้ สู้ๆเด้อเนาะอย่าไปตีกันอีกเด้อ <laughs> อ่าเด้อเด้อฮะ
นี่ขอกินแน่ขนมอ่ะ
ขนมเส้นน้ำหันมีเบิดเนาะน้ำครบเบิดเลย นะหั่น
นี่ใส่ต่อช่องทงหันขนมหันขอกินแน่ก็ขนม
อืม <laughs> ใช้ขนมอยู่ไส
ขอเห็นขนมนี่
อืมข่อยก็ยังบ่เห็นอยู่
เอาแล้วเด้ขนมน่ะอันนี้
ขนมไสบัดนี้ เออแม่นบ่
ก็แม่นแหละ
อ้าโตพี่น้องเนาะจะขอเลยเลยเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
อืม อืม เอา เอามากินเนาะ เดี๋ยวสิยายให้น้องๆเพิ่นนำหลายคนเนาะ เออหลายๆก็หมู่เจ้าเอา โอเคเนาะพอใจอยู่บ่
โอเค
อ่าโดยใช้บังคับมา อ้ายสิยายขนมให้ โดยพี่เอา เอานี่ล่ะ โดย เอาบังคับ <laughs> อ้าผู้พี่น้องก็นั่งเต็มทั้งเฮือนอยู่ทางไหนเนาะ บ่ได้พากันไปทางไหนบ่ เอาบักละเออเอาบังคับ <laughs> บ่ใส่ฮอดเสื้อหมอน้อยผู้นี้พี่น้องเอ้ยเอ้า โดย เอ้า เอ้ยโดยได้แล้วบ่เจ้า เอ้า <laughs> ใช่ ผู้เฒ่าก็กินคือกันบ่ขนมกะ ว้ายังว่ากินแต่เล็กน้อยเนาะได้แล้วบ่บังคับ ยังบ่ได้อ้าว <laughs> มีตู้เด้ อ้าเพิ่นสูบเพิ่นสูบหยังสูบยาบ่
ยา
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเอ่อบ่ได้อันไปเฮ็ดสวนเฮ็ดมันบ่
เฮ็ดชวนมัน
อืมแต่ว่าพักเที่ยงแล้ว
เออ
โอ้งามอยู่บ่
งามทำแดด
งามอยู่เนาะเอาซะอัน เอาขนมไปกินเด้อเนาะ <laughs> เบิ่งบ่มีหยังมาฝากมื้อนี้มีขนมเนาะมาต้อน
โอ้ยหนู
พอหอมปากหอมคอ อ่าพากันนั่งกินอย่างเด้เทิงๆพู้นเนาะ
อืม
โอ้โดยเอาเอาอันพากันปั่นกันเด้ออยู่เทิงเด้อ
โดย
เอ่อจักตอกบ่พากันเฮ็ดไปสังอยู่ อ๋อเออพี่น้องเอ้ย เอ่ออยู่กันจักคนเฮือนหลังนี่ สี่คน อืม เอ่อปันกันกินปันกันกินเนาะ <laughs> โอ้ย โดยโดยโดย <laughs> เป็นเอ่ออีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยประมาณสามสี่หลังคาเนาะทางนี้เนาะ พี่มาเบิ่งครอบครัวนี่ก่อน เอ่อครอบครัวของน้องที่ว่าเพิ่นเป็นไส้ดงหำเนาะเอิ้นอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยไส้เลือดเนาะ โดยสบายดีสบายดีนะบ่าวใส่หมอได้อันหมอน้อยผู้นี้บ่ โอ้บ่เบิ่งกะยาบ่เบิ่งกะยา <laughs> บ่จันย่านพี่น้องเอ้ยเนาะจักคนลูกเจ้า ห้าคน อันนี้บ่เมียเจ้า ชื่อนี่ไดเจ้าน่ะ
เลิศ
ชื่อเดิด
โดย
เอาสาวเลิศเนาะลูกห้าคนแล้ว ว้าโตพี่น้องเอ้ย เอ่อเป็นที่ใดแล้วเนาะอาการน้องน้อยเพิ่นบ่ได้เจ็บบ่
เออปะยังบ่ได้อายุบ่ฮอดสิบปี
โอ้เพิ่นไปเบิ่งไปถามหมอแล้ว
โดย
ปาดบ่ได้
บ่ได้
ยังน้อยเกินไป
โดย
อืมระเบ้านี่บ่พอเพิ่น อ่าชื่อนี่ได้เจ้าระเบ้า
คือต้อง
ชื่อต้อง
นะ
อืมไอ้ต้องเนาะเพื่อนเจ้าบ่น่ะ
โดย
โอ้พี่น้องก็มีผู้ใหญ่ฝากมาถามอยู่ ว่าน้องน้อยเพิ่นน่ะมีวิธีรักษาได้อยู่บ่ผ่าตัดได้บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไปตรวจเบิ่งแล้วเนาะ
ตรวจโรงแรมสองเทื่อ
เพิ่นปาดบ่ได้
บ่ได้
เอ้ยเฮ็ดอีไดซะบักหำบาดนี้เนาะ อืม <laughs> อันนี้ลูกหล่าบ่ผู้น้อยนี่
โดย
โดย
อืมผู้หญิงจักคนลูกเจ้า
สอง
อันนี้แม่นเบิดเลยนี่เนาะ
โดย
โดย
อ่าผู้ชายสามผู้หญิงสองพี่น้องเอ้ยคือเอาหลายแท้สาวอายุจักปีได้เจ้าน่ะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
อ๋อสิบเจ็ดสิบแปดลูกสี่ห้าคนแล้ว อ่าอันนี้มีหยังอันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเฮือนใหม่บ่
โดย
โดย
เจ้าเองนี่บ่
โดย
โอ
สังสีบ่เตียงให้นะ
้ เอ่อสังกะสีบ่เตียงเอาให้
โดย
เพิ่นกำลังสิ ปลุกบ่งพักพิงใหม่พี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะว้าโต
บ่มีแป้นปูหันกระรุก
<laughs> หมูมีแป้นปู สิเอาหยังเด้สปูบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ อ่านี่แหละเฮือนกำลังน้อยๆพี่น้องเอ้ย
จักสิหาแนวใดเขาอยากกินก็บ่มี
อ่า อ่าเอาซะเนาะมื้อนี้ว่าจันก็มีถุงยังชีพมาให้ มีทั้งข้าวทั้ง อ่าน้ำปูน้ำปลาเด้อหมักพริกหมักพายครบพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวมาให้อีกอันหนึงเนาะลูกหลายคนซ้ำพี่น้องเอ้ย
โดย
ถุงเดียวยันบ่พอ โอ้ทางนั้นก็บ่เสียงเพิ่นเนาะอ่า <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปทางใดล่ะอันทีมงานพวกเฮา
ว่าอยู่เฮือนนั่นเอ้ยมาจอดอยู่หั่นบ่ซั่น
อืมอยู่ใกล้ๆนี่บ่
แม่นอยู่ใกล้ๆ
โอ้เอาอัน ถุงยังชีพมาให้เพิ่นอีกก่อนลูกหลายคนซ้ำเนาะ ลูกกับลูกอันหมอน้อยนั่น ใส่เดือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเป็นไส้เลื่อน
บ่ได้บ่ได้ผ่าตัดซ้ำ
ผ่าตัดบ่ได้
อืมอายุยังน้อยอยู่
เนาะ อ๋อ
เสียงก็เอาเสื้อได้ให้เพิ่น
เมื่อกี้นี่บ่
ดีแล้วล่ะเออว่าจันก็เอาแนวอยู่แนวกินเนาะ
อ๋อ นี่อยู่ได้กินก่อนเอามาเพิ่มให้เพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจัก อ่าสุด <laughs> อ่ะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเอามาเพิ่มให้เพิ่นอีกก่อนเนาะสามสุดเด้อ เอาไว้หนึ่งกินเอาพี่น้องเอ้ยสู้ลูกสู้เต้ากิน
อ่าขอบใจ
เนาะ อ่าพอแล้วบ่เอาลูกบาดนี้
พอแล้ว
พอก่อนเด้อเนาะอ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อลูกหลายคนแล้วเลี้ยงบ่ไหวแล้วเนาะ
โดย
<laughs> พี่ทางนี้ก็มาทางใดเนาะเอ้ย
เออคอยไปบอกเจ้าลูกคอยเจ็บ
ลูกเจ้าเจ็บ
โดยนี่เจ็บเป็นบ้า
บ่บังหำเป็นหยัง
มันมาครับมัน
อืมบ่เป็นหยังบักละบ่สบายบ่
นี่มันถึกไม้เบิ่งมันเจ็บนี่ มันเจ็บเป็นบ้านี่
โอ้บ่แม่นบ่แม่นตกไม้ตกกงไม้ไปจักบ่
โดย มันคอยตำหน่อไม้นี่
อ่า เอ่
มัน
อเจ็บบาดนี้
อืม
ตายเฮ็ดได้สะบ่จันก็บ่แม่นหมอซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีหมอหมอก็เฮาก็บ่มีเงิน
อื
น้องเอ้ย
มโดยโดยเอาอันเดี๋ยวอาจารย์มีถุงยังชีพมาให้เอาของอยู่ของกินไปกินก่อนเนาะ
โดย
อ่า <laughs> ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
แน่เฮือนเฮา
อยู่พู
โดย
โอ้จักคนน่ะลูกเจ้า
สี่
สี่คน
เออข้อยก็เป็นแม่ไม้
เป็นแม่ไม้
โดยผัวก็ตายปะเบิ่งลูกก็เจ็บ
อ้าว
เฮาก็เข็ดอีหยังนี่
อ้าว เลี้ยงลูกผู้เดียวบัดนี้
โดยลูกยังน้อย
อ่าแม่นบ่นี่แม่นเบิดบ่นี่สองความคน
นี่ก็หลานนี่นี่ลูกเฮาไปหาหน่อไม้นี่
อืม บ่ผู้กำลังมาพูนบ่ อ่าพี่พี่น้องเอ้ยมา <laughs> ว้ามาพี่มาพี่อีหล่ะว้ามาแต่หาหน่อไม้ อืมอันนี้บ่ ได้บ่ได้บ่เบิ่งอยู่หั่น เบิ่งอยู่อีหล่ะ บ่ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ่อหาหน่อไม้ อ่าลูกเพิ่นน่ะนี่พี่น้องเอ้ย พี่ได้ซะอีหล่ะได้บ่
เฮานี่สามคน
อ่าโต
คนได้น้อยนั่น
บ่อีนาง เมื่อยบ่เมื่อยบ่ อ๋อผู้พี่น้องยอดบักใหญ่ของเราเนาะมานเด้อผู้นี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะโตดำบำมองเบิดแหละ บ่ใส่กุ๊บใส่หยังแท้อีล่ะบ่
มีช่องเทื่อก็
อ่าโดย นะบ่ได้ใส่หยังเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนี่บ่เมื่อกี้นี่ อ่าบ่ย้านบ่น้องล่ะไปหาหน่อไม้ ฮะ
มันอยู่ป่านั่น
บ่ย้านบ่บ่ย้านบ่ย้านเสือย้านสิงบ่ อ่าบ่ได้ใส่หยังเลยบ่เจ้าบ่นาง ซบแดงไปลอยอยู่ผู้นี้พี่น้อง <laughs> อ่าไปหาหน่อไม้ก็ซบแดงแต่งงามแท้เนาะอืมใส่เสียมเจ้าน่ะเบิ่งอยู่ โอ้ผู้พี่น้องก็เสียมเพิ่น อืม อ่าเดี๋ยวแล้วบ่าวมีกรุ๊ปมาให้เอาอยู่บ่กรุ๊ป กรุ๊ปใส่หัวนี่เอาบ่
บ่มี
อืมโดยเอาไว้ใส่ไปหาหน่อไม้เด้อ โดยเนาะมาพี่มาพี่ซั่น <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ เออบ่มีกรุ๊ปบ่มีหยังมันก็ดำหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา อ่าคนละอันเด้อน้องละเออโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไว้ใส่เนาะ อ่า สู้ๆเด้อน้องละอ้าวปันกันคนละอันคนละอัน พี่ผู้นี้กะ ได้หลายเนาะของเจ้าเนาะอืมเก่งเก่งเก่งผู้นี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาน้องละ เอ่อคนงามพี่น้องเอ้ยผู้นี้เนาะอืม <laughs> บ่อายบ่อายเนาะบ่เป็นหยังอายบ่ได้ว่าหยังเด้ออ่าน้องละใส่กุ๊บอืมใส่ใส่ให้เบิ่งอยู่หั่น ใส่ให้เบิ่งอยู่ <laughs> เอ๊ะแบบนั้นตัวพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ใส่กุ๊บเด้ออย่าหักสาวเด้ออย่าไปทิ่มเด้อบัดนี้เด้อเนาะ อ่าโดยโดย อ่าไปสะพากันเมื่อแกงสู่ลูกเอิ้นสู่แม่กินเด้อ อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย เออ เออมาซะเนาะเพิ่นมาขอยากินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นเจ็บเนาะโอ
โดย้
ยจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยว่าจันก็บ่แม่นหมอบาดนี้เนาะบ่มีหื่นมียาเด้
คืนอยู่บ่มีน้องเอ้ย
เออ เอาเอาอันนี้เด้อเอาข้าวมากินก่อนเด้อ
โดยโดยขอบใจน้องเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ย เออชุดหนึ่งลูกจักคนก็จะว่านะ
ที่
สี่คนบ่พอแล้วเนาะเอา
โดยโดยขอบใจขอบใจขอบใจ
เอ อเนาะขอบใจเพิ่นแน่นี่เพิ่นเบิ่งอยู่
ขอในเงินน้องเอ้ยเฮาจะซื้อเกิบบังเกิบนี่
ผู้ อ่าเกิบกะเอาลุงเฮิมไปใส่เด้เกิบบาดนี้พี่น้องเอ้ยลุงเฮิมมาแจกเกิบอยู่
บังเกิบ
เบิ่งอยู่หั่นเกิบหั่นถอดออกมาเบิ่งแน่
นี่
อ่าส่วนเขาให้ก็งัวก็ควายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
ขอขอเงินเจ้าซื้อเอง
บ่ไปซื้อเองบ่
โดย
ที่ใดเด้บาทนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเมเมห้างเนาะเกิบกับห้างก็ขาดพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนจะมีเงินอยู่บ่เนาะบาทนี้เคาะถุงให้ก่อนเด้อ
โดยขอบใจ
ว้าเบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยเงินก็ได้เบิ่งก่อน อ๋อมีอยู่สามสิบพันกีบ
โดยโดยขอบใจ
เอาไปซื้ออันใหม่มาใส่แน่เด้อ
โดย
อ่าเบิดเลยนะมีเอายังเหลือห้าพันกีบเอาไว้อันไปซื้อน้ำกิน
โดยโดย
<laughs> เด้อขอบใจเด้อ
โดยโดย
เนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเสเมื่ออันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้ลูกกินก่อน
โดย
อืม <laughs>
ขอบใจเด้อ
อ่ะเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามหมู่บ้านของอ่าสาวจันกั้งโกบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาพ่อน้องน้อยเพิ่นมาแต่หาหนมมงหนมไม้ว้าพี่น้องเอ้ยแจกข้าวต้มขนมให้เนาะถุงยังทรงยังชีพผู้ละถุงผู้ละถุงพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่ออ่ากินเนาะบันทังไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับสาวจันกั้งโกบเพิ่นก็พัฒนาอยู่เนาะบ้านเฮือนซานของเราก็แปรแปลงเฮ็ดให้เน้นให้นาถาวรกว่าเก่าว่าซั่นเนาะเข้าเบิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปสั่งกะเบิดเนาะเพิ่นนี่สายเบิดตลอดโอ้ยจักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะกะบ่ติเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นคนมาแจกเพิ่นก็อยากได้เนาะอ่าเอากะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะบาจันก็สิขอเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เขารับเข้าชมและก็ติดตามตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตล่าสุดพี่น้องเอ้ยเนาะหมู่บ้านนี้สิมีหนึ่ง สอง สาม สี่หลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยหลังน้อยๆเนาะพี่น้องก็ลอกกันเล็บอ่าตามสันภูพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไปก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ้อกันใหม่เด้อ <laughs>